ทีวี SAMSUNG สามสิบสอง นิ้ว รุ่น สามสอง อี เอช สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม อาร์ นะครับ อาการ อ่า เปิดไม่ติดนะครับ อาการเปิดไม่ติด ก็เช็คไฟ สามร้อย ตรงนี้ ก็ปกติฟิวไม่ขาดนะครับ ส่วนไฟ output ทางออก output สิบ กว่าโวลต์ สิบสาม โวลต์ สิบสอง โวลต์นี่ไม่ออกนะครับ ก็เช็คดูว่าไดโอดสองตัวนี้ช็อตเปล่า ก็มีตัวหนึ่งช็อต ตัวนี้ไม่ช็อต ตัวหนึ่งช็อต เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็มาทดสอบกันดูว่าจะติดหรือไม่ ไดโอดตัวนี้นะครับ มีสองตัว เรามาดูกันครับว่าจะติดหรือไม่ ไดโอด เอส บี ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นไดโอดความถี่สูง ที่ต้องการเปลี่ยนก็เป็นตัวทนแรงดันไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ กระแสก็อยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ เดี๋ยวทำการหาเปลี่ยนไปได้ อาร์ ยู สี่ เอ เอ็ม มาแทนนะครับ ตัวนี้ก็ทนแรงดันได้ หกร้อย โวลต์ กระแสอยู่ที่ สอง แอมป์ ลองดูแทนกันได้ไหม ตัวนี้ไม่ได้ขนานกันนะครับ คนละไฟ หลังจากเปลี่ยนแล้วเรามาทดสอบวัดไฟดูว่าไฟจะออกไหม ตรงที่ ตรงที่วัด อ่าไม่เป็นไรครับ อ่ะกดปลั๊กให้หน่อย กดสวิตช์ปลั๊ก
ไปหาอยู่หม้องเขาค่ายลูกเสือน่ะมีอยู่ดอก
อ่ะ ปิดก่อน อืม โอเค เมื่อกี้มิเตอร์ กดปลั๊กเลยครับ โอ้ตกใจ กดปลั๊กขึ้นนะครับ อ่า ไฟออกแล้วครับ โอเค ไฟมาแล้ว ไฟครบ ปิดเลยครับ มาทดสอบนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ไฟเข้านะครับ ลองเปิดดู โอเค ติ้งตอง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นไดโอดนะครับ
ชำรุดนะครับก็
ทางเอาพุตนะครับ ไฟออก ก็เป็น เอส บี ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ชำรุดไปก็เอาตัวที่แรงดัน ทนแรงดันสูงขึ้นกว่าเก่าใส่เข้าไป ก็สำเร็จเป็นเรียบร้อยครับ